Don't be mad.
I gambled. You lost.
I, I admit nothing but my sadness that you're gone.
ยิงอัดเข้าไว้ที่ที่ ไอ เอ็ม เอ็น ครับอีบิตัสคุยครับ ไอ เอ็ม เอ็น ไม่รอดฮะแรงจัดครับผมอีบิตัสของเนิร์ดฟลายฮะ เฟิร์สบัตมาเลยครับ เดอะไซด์แล้วก็จ้วงย้ำอีกทีเอ้ามิดไปหรือเปล่ากดทางด้านโดของฝั่งนี่ครับสเกเลตันวอลนี่ฮะแล้วก็แลกกันไปครับอาร์ดิซี่มิราเคิลฮะ สกอร์เป็นหนึ่งต่อสองครับเป็นนำอยู่เล็กน้อยครับชนะทีม EG damage บวกมาเท่าไหร่ครับเนี่ยสามสิบนะ creep attack damage ครับตีแรงจัดครับ creep ของนั่น เอนชาร์เทครับผมแล้วฟิลกลับลงไปฮะ ความเซเนนล็อกต่อแต่ตีถึงอีกครับผม stack damage ไม่เลือกครับทางด้านมิราเคิล แล้วทันเดอร์ไซด์ครับแตกเซนฟลายครับตายไป ทางด้านของ จี พี เค จัดการ จี เอช ได้ผมฟินิกตายฮะสกอร์เป็น สองสาม เมื่อกี้บอกว่าเป็นสเกเลตันวอลม้วนมาตบครับ อีคราไดปาดเข้าไปเสือนั่นไอเอ็มเอ็นตายผมอาร์ดิซี่ครับโดนโปรยด้านเข้าใส่และอาร์ดิซี่ไม่ลอยผมตบใส่นั้นฟลายยับต่อฮะ ได้ต่อได้หรือเปล่าครับทางฝั่งมิราเคิลตบย้ำต่อเนื่องอีลิซาผมแทงทาวเวอร์เลยครับทุบทางด้านฟลายไปแล้วก็เรียบร้อยผมดับเบิลคิวของ จี เอช ฮะ ไมค์คอนโทรลครับ วาบินลง ตันยัดลงต่อไมคอน ยกไปเทเลคนิซิส โทรัสได้ป่าแล้ว จี เอช ทางด้านฝั่งคริส จะรอดป่าคริสไม่รอดเจอสตันไปแล้วถอยอะ แรมเซสพยายามจะเอาไฟเผาครับ พอย้ำต่อเซนไมคอนแต่เข้าระยะทาวเวอร์ไปแล้ว ได้นั่นรถถังไปด้วยฮะ ดูได้ creep ไปสี่สิบสองตัวฮะส่วนทางด้านโลของสลาด้าได้ creep แค่สามสิบตัวครับ เงินหนึ่งตอนนี้แน่นอนครับดู แรมเซสฮะ ดีนาย tower ทิ้งครับไมคอนโทรล tower แตกอย่างไวครับด้านล่าง ตอนนี้เอา creep ป่าเข้ามาโป้ครับทางด้าน จี พี เค อาร์เซลสเต็ปไปหนึ่งลิสแนนเยอะต่อดิซิเพลตอัตเทนมิลเคิลหรือเปล่ามิลเคิล ไอ เอ็ม เอ็น ถอย หนืดไว้ใส่ ไอ เอ็ม เอ็น ครับ ได้มาเป็นโพสเพย์ครับเออร์ซ่า ดิซิบิเลียนขึ้นไปฮะ โอ้ creep เยอะแยะเลย เออซ่าถอยกลับครับ ทางด้านโอเลือดค่อนข้างน้อยฮะยังไม่เลเวลหกแล้วเออซ่า วีฮาผมเจออิมตันเกว้งไปครับจะ อาร์ พี โยกไปก่อนฮะ
Is Dire going to let that middle?
กลิมย้อนมาครับผมจะ อาร์ พี ไม่ได้ผม จี บี เค ยิงหลุดออกไปฮะ Shockwave ดึงด้าน จี บี เค ไว้ ที่คราได้ป่ายับต่อ อาร์ พี วืดครับผมไม่โดนด้านของ จี บี เค ครับ เงาเงาฮะแล้วตอนนี้ทางฝั่งคลิกครับผมเข้าไปยิงเสร็จด้านวีฮาตายเลยครับ ฟิลกั้งลงไว้ก่อนครับผมทางด้านแรมเซสเข้ามาดูไม่ทัน ฝั่งไมค์คอนโทรนี่จะเข้าไปไล่บทคลินครับตีทีไฟโพสตาร์เมน ตีย้ำต่อเหล่าสตันไปไม่ตายครับ และอีเทอร์ดึงมาไม่ทันอีกครับ จี บี เค นัวเนียกันอยู่นะสกอร์เป็นหกต่อหกเงินนำอยู่ หนึ่ง เค EG ตีเขาย้ำไปใส่ด้านของ ฝ่ายแล้วก็สตันยัดลงต่อกลิมมาฆ่ารัวๆฮะคีย์หลักสำคัญในการ pick off ครับ ทางฝั่งดิสซัปเตอร์ ด้านตรงกลางนี้ว่าไงครับผม ไมค์คอนโทรแตกไปฮะฝ่ายนั้นแรมเซสถอยได้หรือเปล่า หวนมาครับมิราเคิลเมาหมัดครับอยู่ในกลางโดเปิดทั้งด้านโดของเปิดซุปเปอร์โนวาแล้วก็ไข่แตกอีกไวครับแล้วดูอัดไปต่อที่ด้านโดแม็กนัท ก๊อปปี้สกิลไปครับเป็นทางด้านโดของกริม แล้วตอนนี้ครับไอเมนครับไปอีกศพหนึ่งเปล่าทีมไวไหมทีมไวครับเอาต้าคิวอาร์ดิซี่ฮะ อาร์ดิซี่ว่าอิ่มอร่อยครับการเงินมาเต็ม กริมย้อนมาครับไมค์คอนโทรโดนจับยกเทเลกันซีนะ ไมค์คอนโทรสตันพยายามจะหนีและซันเลฉีดมาช่วยครับสตาร์ติกซอมหย่อนลงไว้ที่ด้านแรมเซนแล้วเซนตีเข้าไปใส่ได้ไมค์คอนโทรไมค์คอนโทรตายผมฟลายยิงตามอยู่ด้านหลังฮะ เสียแรมนั้นไปฟรีครับ สตาร์ติกสตอมครับผมไม่ใช่สตาร์ติกเลมนั้นทุยนะ สกอร์เป็นเจ็ดต่อสิบสองครับเงินนำอยู่ สี่ เค ก็ EG สกอร์คิวก็นำ งานนี้สบายผม laning phase จบกันไปฮะ เงินนำโด่งตอนนี้เป็นดูมแล้วก็ทางด้านโดของฝั่งคริงนะฮะ จอมันเอ็กโคเซเบอร์ครับ วี ห้า ขาย สี่ร้อย สโมกแกงครับ EG สามตัวฮะ วอยสปิด ลูบิกดู
Is Dire going to let that middle tower fall?
เออซาออกทางด้านยาชาบะจะเป็นสังเกตยาชา ก็เป้สกิลไปครับผมแล้วทางด้านโอฟินิกไม่รอดฮะ
Dire's middle tower is under attack.
โดนดึงโดนขึงเต็มไปหมด โอ้มากลางก็วีฮาแล้วก็ไมค์คอนโทรลฮะ กันร้อน
Dire denied their middle tower. Come get healed. Don't run off.
ช็อคเวฟดึงใส่เข้าไปครับผมนั่นของไฟแตกพ่ายครับ สกอร์เป็นแปดต่อสิบสาม กับยกไปผมสไตล์ซอมมาฮะ บี เค บี เปิดครับผมแล้วดูมอัดลงไปที่ด้านโลของแม็กนาเลยฮะไซโคดิสเบิลไว้ครับผมเคลมย้อนครับทางด้านโลของ จี พี เค ถอยไป และ ดี ไน ได้หรือเปล่า อาร์ เอ็น ดี ไน ไม่ได้ผมทางด้าน อาร์ ดี ซี ยิงครับเก็บหมดเลยฮะ triple kill ไม่เลยกระชากไป killing spree ด้าน จี พี เค ครับเงินของ EG นำอยู่ เจ็ด เค ฮะ เกมนี้สบายครับทางด้าน EG โดนดูมเข้าไปนี่เหมือนปิดตายครับผมแล้วนี่เออซาชวนไฟเข้าไปแนบ high ground ย้ำต่อฮะ จับยกไปครับเทเลกันเนซีครับผมทางด้านของไมค์คโทเรียบร้อยแล้วทางพี่ล็อกเกอร์ครับเปิดเอนเรดครับตบใส่อาริซี่ไปฮะม้วนตีครับต่อที่อาริซี่อาริซี่ตายเปล่าเปิดไข่ซุปเปอร์โนวามา อาร์ พี เข้าไม่ทันครับผมนะสกีว่ากระชากไปก่อนครับเข้าผิดจังหวะนิดนึงครับทางด้าน วี ห้า แล้วตอนนี้ครับก๊อปปี้รถก่อมาครับเครน ตาย สี่ครับทางด้านทีม
Do Radiant belong to their middle tower
นิกว่าครับ เข้ากันพรวดพลาดเจอเขาดักจาก high ground ผมต่อ combo กันไม่ดีเท่าไหร่ครับนิกว่า ตอนยันลงไปโผล่กลางต่อหรือเปล่าเออร์ซ่าโดนไมแอสตอลสเต็ปไปครับผมอัดหนักไปที่ไมโครโทตายอีกแล้วฮะ เลโซนี่โผล่มายิงโผล่มายิงรัวๆแล้วคลิง เข้าตีด้วยโรชาต่อครับทางด้าน EG ก๊อปปี้มาเป็นสตาติกสตอร์เหมือนกันครับลูบิก แอสตอลเซปปาด้านไอเมนแล้วก็ตียับต่ออีกทีฮะ จี พี เค จะไม่กล้าจ่ายสกิลต่อหน้ารูบิกครับโดนก๊อปปี้แน่นอน อาร์ พี โอ้เลือดจะหมดเอาครับแม็กนัทยังไงต่อดีซันเลฮิวให้ฮะอินเวอร์เบเข้าไปแล้วโอ้โหลูบิกครับเข้ามาบิงแล้วก็กระชากยับต่อแล้วดูมาแล้วไปที่เออร์ซ่าเออร์ซ่าตายครับ ไหลยาวครับตอนนี้ทางด้านทีมนิกว่าครับเจอ EG ครับ เข้ารัวๆแล้วตี tower mid lane เลยฮะนิ่มๆครับผมไม่มีเคลือบฮะ ได้ barrack ตรงกลางแน่นอนครับ ทางฝั่งทีม EG เทเลคเนซิสจับยกยับต่อครับกระชากกันแล้วครับคลิปอย่างเดือดฮะเรียบร้อยครับ คลิปนี้เปิดง่ายๆครับมี blink ครับแล้วก็กระชากครับ skewer ครับ
Radiant's middle barracks.
skill เดือดจัด ดันด้านล่างกันต่อหรือเปล่าไอทีม EG ครับเกมได้เปรียบมันต้องรีบโถมปิดนะ เกมนี้สดใสเลยครับภาพของ EG มาเต็ม ใส่แกน
Dire are scanning for enemies.
มาครับผมเห็นเต็มๆเพลงนี้เดินตัด smoke แบบรัวๆครับผม detection ไม่มีครับทางด้านทีมนิกมาฮะโดนเปิดย้ำต่อเอเรต่อเข้าไปผมเปิดไข่ไปต่อครับจะ อาร์ พี ไม่ได้ผมเจอไซโคเซตอัพขึ้นไว้อีกที อาร์ พี อาร์ พี ใครไม่ได้แล้วผมแล้วนี้ก๊อปปี้สกิลไว้ อาร์ พี จ่ายจะได้ผมช็อคเวฟดึงสาวซันเลฉีดจีแรงจัดครับ แรมเซสต้องถอยเปล่าแรมเซสครับผมแลกกันมาแลกชีวิตกับด้านของไมเคิลโทอีคราได้ถอยออกครับ จี เอช เหลือคนเดียวแล้วเฟดบอลฉีดเต็มหลังครับ ทางด้านตัวของเคลนครับการไปและอาร์ดิซี่ครับผมยิง tower ต่อฮะ
Radiant structures are fortified.
เจอส่งเสียงครับผมแซวๆกันหน่อย แตกสี่ครับ แตกห้าครับผมได้แบ็คหนึ่ง วิ่งมายกเทเลกันซีนไปแล้วยิงยับต่อครับใส่นาโนวีฮากระสุนตามหลังเป็นพรวนอีกทีเดียวอินฟอร์เบตเคาะหลังแตกแล้ว ด้านนี้ก็สตาร์ทหยุดกันไว้ผมใส่ได้ จี พี เค จี พี เค ใส่โคนครับโดนด้านของคอนเมทิโอหรือเปล่าลงเต็มแต่แรมเซตเปิด พี เค บี ได้ครับแล้วก็ดูหมัดไปต่อที่มิลเคิลมิลเคิลไม่รอดผมเจอ จี พี เค ครับระเบิดอ่านเข้าไปสกีเวอร์กระชากเรื่อง จี เอส เข้ามาครับที่นี่คลินครับก๊อปปี้สกีเวอร์ยับอยู่เรียบร้อยครับผมดับเบิลคิวครับคู่เลย จี พี เค และ อาร์ ดี ซี ครับ เจาะด้านบนต่ออีกละรอบครับผม ยิงเข้ามากับไมค์คอนโทร อาร์ พี จับรวบเลยก๊อปปี้เรื่องของสกีเวอร์ครับสลับสกิลได้เร็วแต่ ยังไงดีกระชากไปก็เท่านั้นผมโดนกระชากคืนกลับไปครับไมค์คอนโทรไอเบนแล้ววีฮาตายฝั่งด้านมิลเคิลครับเออร์ซ่าเปิดเอ็นเรผมจะไล่ตีซันเลจีก็ไปที่เรื่องของ จี พี เค จี พี เค ตายครับผม จี เอช ครับโดนอีเทอร์หนึ่งครับแล้วซื้อเกิดมาต่อไอเบนครับโดนเกลมย้อน มาหนึ่งครับผม เป็นด้านของอาร์ดีซีเปิดไข่วางลงไว้กับโซนยัดไว้ก่อนผมทางด้านทีม EG โยกออกครับจากระยะระเบิดของไข่ยิงใส่ไอเมนนี่เกือบตายผมม้วนออกมาเหมือนกันครับมิราเคิล วิตันเควกยัดไว้ที่เดจีเอสแล้วก็โอ้โห จี เอส คอมโบครับเป็นทิวไฮเมอร์แต่ก็ยังไงดีมิราเคิลเข้าไปกันอาร์ดีซีตายผมแล้วตบย้ำต่อที่เดนฟลายฟลายไม่รอดครับผมเธอได้คลิปวาร์ปกลับไปแล้วผมเจอฟลายสวิตครับวาร์ปวิ่งลงมาไม่ทันก็ไมค์คอนโทรล ดูมันลงไปครับผมที่ไมค์คอนโทรลครับแตกพ่าย ใส่คนปล่อยเซเลอร์อีเทอร์ดึงหน้าครับผมเรียบร้อย ไม่รอดครับ ทางด้านเออร์ซ่าเปิดเอ็นเรดแล้วถอยครับสตาร์ติกซอมสวนไปที่ทางด้านคลิงครับผมแล้วคลิงเดินเข้าใส่หรือเปล่าเลย อีกราได้ถอยออกไปได้ จี เอช มีก็ครีมแล้วนะ ตีทาวเวอร์เทียร์สี่ต่อหรือเปล่าอาร์ดีซี ค่อยๆยิงค่อยๆคืนกันไปฮะอาร์ดีซีออกมาเป็นคริสตัลฮะ คีเล็กยิงทาวเวอร์แป๊บเดียวแตกจับยกเทเลคเนซิสมาแล้วอีเทอร์ดึงย้ำต่อผมไอเมนตายเปิดไข่มาสเปอร์ว่า ทางด้านนี้โดนดิซ่าผมอาร์พีจับรวบไปแล้วไข่ระเบิดเต็มหน้าผมกัปปี้สกิลย้ำต่อเป็นนั่นช็อคเวฟ ทางฝั่งฟลายตายไปแล้วสเลชีครับ จี เอช ก็อีกครั้งได้ถอยออก
Run off.
ตัดควีนครับผมไซโคเซตอัพฮะ ลิสแนนเปิดไปอีพิตันควีนย้ำต่อใส่หน้าโดของสลาด้าสลาด้าเรียบร้อยครับไมคอนโทรล บิดวอล์กมาตอนรับเอาสตันไม่โดนครับไมคอนโทรลเหวอไปครับตอนนี้ อาร์ พี จับรวบมาใส่หน้าสตาติกซอร์บอลแต่สไลด์ออกไม่ได้ครับฟลายยังล้มใครไม่ได้ผมทีมนิกมาผมละลายหมดด้านนี้ครับมีแล้วก็ไม่รู้จะตบใครผมเจอขึงซ้ายขวาเรียบร้อยฮะ จบหมดครับผมไข่แตกไปทีมไวครับ ซื้อเกิดมาต่อครับ จี เอส จี เอส บอกว่าเรายังไม่แตกเรายังไม่แตกไปใส่โคนเซยับต่อแล้วก็ฆ่ายับต่ออีกรอบผมเรียบร้อยครับน่าจะ จี จี ฮะ จบกันไปผมเรื่องทีม EG ชนะไป สองหนึ่ง ครับ จี จี Good game, well play.
Easiest money of my life.
<laughs> My the easiest money of my life.
โห สกอร์ ห้าสิบเอ็ดต่อสิบห้าครับเหลือเชื่อ nice try เหลือเชื่อจริงๆครับ ไปนะครับผม สู้ EG ไม่ได้ครับในเกมสามครับ ไม่มีภาพที่จะชนะอะไรใดๆทั้งสิ้นครับผม โอ้โห my god สกอร์ผม มาแบบเดือดๆ ฆ่าไปก็ ยี่สิบ ตัวครับอาร์ซีคือเกมนี้ทีม Nigma laning phase ไม่ดีด้วยฮะ ตรงกลางนี่แม็กนัทเจอทางด้านโนของวอยสวิตกดนะ เพราะว่าเลเวลวอยสวิตนำอยู่ด้วยครับผม และจังหวะ อาร์ พี อะไรจะเข้าข้อจะ combo แกลบกันไม่ดีครับ Nigma พลาดหมดฮะ ไปตายทีละตัว one by one แล้วบอกแล้ว EG ปั๊มเงินสนุกสนานเลยฮะ ทีมไว้ต่อเนื่องหลายต่อหลายรอบครับผม EG ก็เลยปิดเกมกันได้ครับ แต่เออร์ซ่าทีม Nigma นี่ยังดึงดันที่จะเล่นครับ win rate ต่ำมากอะต่ำแบบต่ำเตี้ยเรียดินเลยครับแต่สุดท้ายหวยไปออกที่เออร์ซ่าเพราะว่าอาจจะเอาเอ็นเรดซีซีมาแทงหรือเปล่านะครับ แต่อย่าลืมว่าลูบิกเนี่ย copy skill เพลินเลยนะเกมนี้ คือลูบิกคิดนี่ assist ไป สามสิบสี่ ครั้งครับ เดือดมากครับผมแล้วแรมเซสรวยด้วยฮะ เงินนี่กดดันทางด้านโนของเลนล่างได้เป็นอย่างดีครับ แม้ว่าเลนบนนี่เจ้าจะงัดนะฮะ อย่างเดียวจ้องแต่จะงัดครับทีม Nigma ทีม EG ไม่เล่นด้วยครับ ฟาร์มแล้วก็ลุยแล้วก็โถมครับฆ่าไป one by one เรียบร้อยนะฮะ แตกพ่ายผมแล้วก็นี่ครับฮีโร่ damage นะฮะ ของ อาร์ ดี ซี สามหมื่นหกพัน ครับ อาร์ ดี ซี ยิงเพลินนะเกมนี้ ยิงล่วงเป็นมะม่วงอะไรเหรออาจจะอยากวิจัยเออร์ซ่าหรือเปล่านะ ต้องรอดู